การเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง plus ได้เกิดความตื่นเต้นและการติดตามจากประชาชนอย่างมาก ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความสนใจมากจากทุกฝ่ายมีข้อมูลใหม่ที่เผยแพร่ออกมาแล้วว่า มีกลุ่มคนไม่น้อยที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการและถูกตัดสิทธิ์จำนวน 2.3 แสนคน แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นร้ายแรงและเป็นปัญหาที่ต้องเห็นชัดว่ามีการพิจารณาตรงกันข้ามในกลุ่มคนใหญ่ๆ โครงการคนละครึ่ง plus ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นและมีความสำเร็จในการเข้าถึงผู้บริโภค ซึ่งมีการเผยแพร่ข้อมูลจากกระทรวงการคลังว่ามีการใช้สิทธิ์แล้วมากกว่า 19 ล้านคน ซึ่งเป็นจำนวนที่มากขึ้นเมื่อเทียบกับจำนวนคนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องสนใจว่ามีการตัดสิทธิ์ของกลุ่มคนนี้เพราะเหตุผลอะไร นายลวรณ แสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับความคืบหน้าของโครงการโดยตัดสินใจว่าผู้ที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์จะถือว่าไม่มีความประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการและต้องถูกตัดสิทธิ์ซึ่งมีจำนวนผู้ที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกอยู่ที่ 239,731 คน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องมีการพิจารณาว่ามีการเตือนและแจ้งเตือนให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับทราบเพียงใด สำหรับการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่ง plus ก็ได้มีความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการแล้วมากถึง 93,480 รายทั่วประเทศ และยอดการใช้จ่ายสะสมถึง 31,837.1 ล้านบาท ซึ่งแบ่งเป็นเงินจากภาครัฐและเงินจากประชาชนเท่าเทียบเท่า ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ามีการร่วมมือและสนับสนุนอย่างมากจากทั้งภาครัฐและประชาชน แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่มีความเป็นร้ายแรงและต้องมีการพิจารณาต่อไปว่ามีการตัดสิทธิ์ของกลุ่มคนเหล่านี้เพราะเหตุผลอะไรมีความเป็นร้ายแรงต่อกลุ่มคนเหล่านี้หรือไม่มีการเตือนและแจ้งเตือนให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับทราบเพียงใดการตัดสิทธิ์นี้จะมีผลกระทบต่อกลุ่มคนเหล่านี้อย่างไรและยังมีคำถามอื่นๆที่ต้องได้รับคำตอบในอนาคต โครงการคนละครึ่ง plus ได้รับความสนใจมากจากประชาชนและมีความสำเร็จในการเข้าถึงผู้บริโภคแต่ก็มีกลุ่มคนไม่น้อยที่ถูกตัดสิทธิ์และมีความเป็นร้ายแรงจึงต้องมีการพิจารณาว่ามีการเตือนและแจ้งเตือนให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับทราบเพียงใดมีการตัดสิทธิ์เพราะเหตุผลอะไรและมีผลกระทบต่อกลุ่มคนเหล่านี้อย่างไร ทั้งนี้เป็นคำถามที่ต้องได้รับคำตอบในอนาคต